รู้จักผมพูดคุยกับผมติดตามได้ที่ www อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดม .net
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่
ครับ
พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงในช่วงเปิดเลขฝันให้โชคครับ
ะ รู้ลึกรู้จริงแม่นยำค่ะ
กับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับเรียกว่ารายการนี้เป็นรายการน้องใหม่เลย
อืม
อืม
ที่เราได้ใช้ประสบการณ์ตลอดทั้งปี 2563 นะครับ
ครับ
ได้มาพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ๆให้กับทุกท่านนะครับเรียกว่ารายการที่เกี่ยวข้องกับความฝันเนี่ย
อืม
มีความสำคัญมาก
อืม
นะเนื่องจากว่าความฝันเนี่ยเรียกว่าเป็นจุดเชื่อมต่อนะ สมมติถ้าพวกเราเนี่ยไม่เคยที่จะฝึกธรรมะฝึกสมาธิ
อืม
ค่ะ
การที่โลกทิพย์จะติดต่อกับเราได้ มีช่องทางเดียวเลย
และ
คือความฝันนี่แหละ
ความฝัน
อ๋อ บางคน
เพราะ ความฝันเนี่ยบางครั้งเป็นการหยั่งรู้อนาคต
อืม
บางครั้งเป็นเรื่องของ การล่วงรู้มิติอีกมิติหนึ่ง
อือฮึ
เพราะบางทีคือในพุทธศาสนาก็บอกไว้ว่าการทำสมาธิมีท่ายืนเดินนั่งนอน
ครับ
หนึ่งในนั้นคือการนอนนี่แหละ จังหวะที่เรากำลังจะหลับจะหลับจะหลับเนี่ย คลื่นของสมองเนี่ยครับจะมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงตามสภาวะทางวิทยาศาสตร์เลยสภาวะเบต้าสภาวะอัลฟาสภาวะนู้นนี้มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง เรียกว่าเป็นสมาธิระดับฌาน
อืม
ฉะนั้นบางคนเนี่ยคิดว่าฝันเลอะเทอะ
ค่ะ
แต่จริงๆไม่ใช่นะ มันเป็นลางบอกเหตุได้เป็นการล่วงรู้อนาคตได้และเป็นการเชื่อมต่อกับโลกทิพย์ได้
อือฮึ
มันขนาดนี้เลย ฉะนั้นในเรื่องของความฝันเราจึงมาทำเป็นรายการ ให้ทุกท่านได้ นำไปเป็นแหล่งความรู้นะมาสืบค้นข้อมูลนำไปเป็นแหล่งความรู้ได้เลยแล้วก็สามารถแปลความเป็นตัวเลขนำไปเสี่ยงโชคได้ด้วย
ฝันต่อมานะครับฝันว่าจอมปลวกขึ้นบ้านครับโอ
จอมปลวก
จ้อมปลวกขึ้นบ้าน
อันนี้พี่หน่อยเคยฝันไหมครับอย่างนี้
เนี่ยเคยมีคนฝัน
ปลวกนี่เรื่องดีนะ
แฟนรายการเราฝันบ่อยมากเขาบอกว่าเนี่ยพี่ฝันว่าจอมปลวกขึ้นหน้าบ้าน
อืม อืม
ก็เลยบอกว่าอันเนี้ยพลาดไม่ได้เลยพี่เลขที่บ้านก่อนเลย
เหรอ
อืม แต่ว่าสำหรับความหมายก่อนแล้วกันเนาะ
อ่าค่ะ
ความหมายแปลว่าอะไร
สำหรับความหมายครับแปลว่าจะมีโชคใหญ่ครับ
น่ากะแล้วว่าต้องมีโชคแน่
โชคใหญ่แต่ถ้าสำหรับใครที่รับราชการก็มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
ๆเลื่อนตำแหน่ง โอ้โห
ส่วนคนที่ค้าขาย
อ่า
ก็อาจจะมีการกิจการก้าวหน้ามากขึ้นครับผม
ราชรถมาเกยเลยไหม
คือ ดีทุกทาง
อ่า
คือรถวิ่งชนล้านอะไรอย่างนี้เลยนะราชรถมาเกยอย่างนี้นะ
ว่างั้น
อันนั้นไม่ดีครับ
เดี๋ยวไม่เกยนะอ๋อโอเค
ครับ และสำหรับเปิดเลขฝันให้โชควันนี้แปลเป็นยังไงดีครับพี่หน่อย
อ้าว ตัวเลข
ถ้าฝันว่าจอมปลวกนะคะส่วนมากแล้ว 90%
อืม
จะมีโชคในการเสี่ยงโชค
อืม
อืม
เลขที่ได้ก็คือเลขอายุคนที่ฝันกับเลขที่บ้าน
อืมเลขที่บ้าน
เลขที่บ้าน
จะ
เออ
เพิ่มแต้มหนึ่งหรือจะลดหนึ่งแต้มหรือจะรูดไปเลยก็ได้แต่ส่วนมากแล้วเขาบอกว่าสถิติของการที่ใช้ตีแบบนี้นะคะตีในทางแบบว่าประสบการณ์แล้วกันเนาะประสบการณ์ล้วน
อืม อืม อืมประสบการณ์
ส่วนมากจะตรงสมมุติว่าเลขที่บ้านอาจารย์115สมมุตินะคะ
อ่า
อืม
ไม่ต้องเพิ่มแล้วค่ะตัวนี้เลย
อืม
ตรงๆเลย
ตรงๆเลยฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าฝันว่าจอมปลวกปุ๊บเนี่ย
อืม ขึ้นบ้านตัวเองใช่ไหม
คนสมัยก่อนนะถ้าเป็นจอมปลวกเนี่ยจะต้องมีผ้าเจ็ดสี
อืม
ธูป9ดอกใช่ไหมอาจารย์
เอาไปทำอะไรครับ
อืม
เอาไปบูชา
อืม
ว่าเนี่ยคือ
หรือเราเอาแป้งไปโรยจอมปลวก
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
จอมปลวกคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์
อุดรูปลวกหมดเลยนะเอาแป้ง
พญาปลวก
หาออก
ไปโรย
อะไรอย่างนี้นะคะ
ไม่ได้ครับ
ก็ถือว่าดีถ้าพี่หน่อยตีให้เป็นอันหนึ่งและเลขที่บ้าน
<laughs> เออเออ
อ่า
อายุและ
อืม
ปลวกก็ต้องแปดแน่ๆ
ขอเพิ่มมาเลยกันที่อาจารย์ว่า98
เออ เออ
98นะครับ
ชัวร์ๆเลย
ใช่
ของพี่หน่อย98และของอาจารย์ล่ะครับ
ใช่
ปลวกมันก็ต้องแปด
อืม
มันเป็นจอมขึ้น
ใช่ไหม เป็นจอมต้องมีเจ็ด
เป็นอะไรดีคะ78เหรอคะอาจารย์
เออเพราะมันแหลมแหลมไง
อืม
เออมันก็ต้องอย่างนี้ นะแต่ถ้ารวมเป็นสามตัวก็ต้อง387
387โอ้โห
อืม
387
อาจารย์จัดไปเลย387นะฮะ
เออมันต้องเป็นอย่างนี้
อันนี้เราใช้งวดไหนคะดี
อ่า
ตามสะดวก
ได้แต่แล้วแต่
ใคร ได้ตลอดเลยครับใครที่ฝัน
ได้ตลอด
เออ
แบบนี้ก็มาดูรายการเรา
จะจัดพรุ่งนี้เลยก็ได้รู้สึกตัวเลขมันมาประมาณนี้เลยนะเนี่ย
ค่ะ แต่เขาบอกว่าสถิติของความฝันนะคะอยากให้ทุกท่านฟังนิดนึงสมมุติว่าแบงค์ฝันเมื่อคืน
อืม
อืม
วันที่10ตื่นเช้ามาเป็นวันที่ 11อยากให้ซื้อวันที่11เลย
อืม อืม
อืม
บางคนบอกเดี๋ยวรอ16ดีกว่า
ฝันปุ๊บซื้อปั๊บ
โอ้ย
เคลื่อนปั๊บเลย
อ้าว
คือถ้าฝันปุ๊บ
โอ้
ยังไง
ซื้อปั๊บ
อย่าช้าไง
อย่าช้าซื้อ
มันละลาย
อ๋อ
เลยใช่
มันละลาย
พี่หน่อย
อย่าง
เออ
บอกเคลื่อนปั๊บแล้วจะซื้อตอนไหน
ฝันจอมปลวกเนี่ย
โชคมันละลายเออ
สมมติว่าเราฝันว่าจอมปลวกปุ๊บ เราฝันคืนวันที่10แล้วเรามาซื้อวันที่11ไง
ครับ อืม
อืม
แล้วก็
อ่า
อีกแต้มหนึ่งลดแต้มเพิ่มแต้มก็เป็นซื้อ 16
เพราะฉะนั้น ใครฝันต้องรีบดูรายการเราเลยนะครับ
ค่ะใช่
ฝันเมื่อคืนอ่ะซื้อวันไหน
ซื้อวันนี้
ซื้อวันนี้สิคะ
เหรอเอางั้นเดี๋ยวไปหยิบเลย
ค่ะ
อ่า
เด็ดมาก
ครับ
ดึงไว้ก่อนเลย
เมื่อกี้ได้เลขพี่หน่อยเลขอาจารย์เลขผมก็น่าจะเป็น71ครับ
เฮ้ย
71
ทำไมเป็น
จอมปลวกก็7นะครับมันตั้งๆก็เป็น1
7 โอ้
อ๋
ครับ
เอา
ออ่ะ
อ่าอัน
อันนี้
จัด
นี้เป็น
นะคะ
ไป
แล้วแต่แนวทาง
ก็วิเคราะห์ในแนวของพวกเรา
จัดไป
<laughs> ไม่เหมือนเลย
ไม่มีในตำรานะคะ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมมากดติดตามช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วยนะครับเมื่อท่านเข้ามาแล้วท่านไปกดที่ playlist นะครับ แล้วจะมีรายการต่างๆในช่องของเราเนี่ยท่านเข้าไปดูได้ทุกเรื่องที่ท่านชอบเลยมีหมวดความรู้มีหมวดดวงมีหมวดโชคลาภนะครับและอย่าลืมไปกดติดตามช่องนะ
อืม
ตรงที่เขียนว่าคำว่าติดตาม
ค่ะ
กดให้มันเขียนเป็นคำว่าติดตามแล้ว
ตามแล้ว
ไม่ใช่ติดตามแล้วได้แต่มองมันนะคะ
มันต้องมีติดตามแล้วเสร็จแล้วมีรูปกระดิ่งขึ้นมาท่านกดกระดิ่งไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ